สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวิน กูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้นะครับตัวเดียวคัดเน้นๆนะ ไปกันที่ศึกฟุตบอล แอฟริกันเนชั่นคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ คู่เวลาตีสอง แคเมอรูนครับ จะเจอกับคอโมโรสนะครับ ไปดู ความพร้อมนะครับ ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้กันก่อนนะครับ แคเมอรูนนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำทัพมาโดย อิริก ชูโปโมติงนะครับ แล้วก็มีพวกแวนซองอาบูบาก้านะ คาวโตโก เอกอมบี้นะครับ อังเดโอนาน่าพวกนี้นะครับ พร้อมลงสนาม ส่วนทางด้านคอโมโรสนะครับ ก็ นำทัพมาโดยเอลฟาดูเบนนาบูฮานนะครับ ยูซุป เอ็มซองกาม่านะครับ แล้วก็มีพวกอียานโมฮัมเหม็ดนะครับ อารี อาฮามาดานะครับ พร้อมลงสนามนะ ไปดู head to head คู่นี้กันก่อนนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมานี่ สองครั้งนะครับ แคเมอรูนชนะได้ สามศูนย์ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ครั้งนะครับ ฟอร์มของแคเมอรูนรอบแบ่งกลุ่มก็ต้องบอกว่า สุดยอดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะ ชนะบูกินาฟาโซนะครับ สองหนึ่ง ชนะเอธิโอเปีย สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายนี่ ไปเสมอกับเคเบิร์ตนะครับ หนึ่งหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหานะครับ ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน คอโมโรสนี่เข้ารอบแบบ ฉิวเฉียดนะครับ หืดจับพอสมควรเลย เพราะว่ารอบแบ่งกลุ่ม สองนัดแรกนี่แพ้ สองนัดเลยนะครับ แพ้กาบอง ศูนย์หนึ่ง นะครับ แพ้ โมร็อกโก ศูนย์สอง นะครับ นัดสุดท้ายนี่พลิกนรกนะครับ เอาชนะกาน่านะครับ ต้องบอกว่าวันนั้นนี่คอโมโรสนี่เป็นรองเยอะพอสมควรนะ แต่พลิกชนะได้นะครับ สามสอง ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับสามนะครับ ของกลุ่มที่ดีที่สุดนะวันนี้ ต้องบอกว่า หมอผีแคเมอรูนนะครับ เหนือกว่าชัดเจน นะ เล่น ในถิ่นด้วยนะครับ เป็นเจ้าบ้านด้วยนะ ก็ต่อหน้าแฟนๆนะครับนะ เกมลุกดุดันครับ แคเมอรูนชุดนี้ นะ ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนคอโมโรสนี่ มายิงได้ในนัดล่าสุดนะ ที่เจอกับกาน่า วันนั้นกาน่าโดนใบแดงนะครับ เหลือสิบตัวนะ ก็คอโมโรสก็ได้เปรียบนะ เอาชนะได้ สามสอง นะ วันนี้ดูแล้ว แคเมอรูนยังไงก็ใสกว่านะครับ นะ วันนี้เลือกเชียร์ไปที่แคเมอรูนครับ นะ วันนี้ชนะได้แน่นอนอะลุ้นยิงขาดเรทราคาแฮนดิแคปเปิดมา หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ ลุ้นยิงขาดนะ วันนี้จัดไปครับ ตัวเดียวเน้นๆเลย ไม่ต้องคิดมาก หมอผีแคเมอรูนคว้าชัยแน่นอนครับผม